สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นรหัสของพี่นะครับ ตอนนี้เหลืออีกแค่ห้าแต้มนะครับ ผมก็จะขึ้นไป สามพัน แล้วนะครับผม เอาเดี๋ยวไปโซโล่กันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นโหมดทะเลทรายนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลงวงฟ้า วงฟ้านะครับผมทุกคนนะครับ อ่ะผมก็จะลงเป็นเขาวงกตนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวอันนี้ก็มีคนอยู่นะครับ มันลงเสร็จก่อนเราอีกอ่ะ ตอนนี้ก็ลงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้กี่คิวนะจากจากวงฟ้า เก็บปืนนะครับ ได้สกามาหนึ่งกระบอก แล้วก็เปิดมา ทำไมอะตัวสับครั้งมาดิ ลงไป ลงไปสู่ข้างล่าง เฮ้ยเขี่ยมายังไงวะ โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ไปตรงอื่นดีกว่านะทุกคน ตรงนี้วงฟ้าเดี๋ยวลงข้างๆดีกว่า ลงข้างๆเลย ตะกี้ยิงไม่โดนเลยทุกคน โทรศัพท์มันค้างด้วยอ่ะ สองตัว เฮ้ยเพิ่งลงใหม่ด้วยนั่นอ่ะ เอ๊ะแล้วก็ เอ เอฟ เค คนหนึ่ง มึงลาดเหรอ แล้วมันลงมามันยิงเลยเหรอ เฮ้ย แล้วมันลงมายิงเลยเหี้ยใครปาระเบิดมารัดผมอะตะกี้ผมจะยิงแล้วมันก็ไม่ยิง ลงยังไงครับทีนี้ ตัวข้างหน้าก็หลัง เอ้ามันมาแล้ว โอ้โหสามตัว มันขึ้นมายังไงวะนั่นน่ะ แล้วทำไมยังไม่โดนเลย เอ้า เฮ้ย เอ้า ได้ไงวะ ไม่น่ายืนเลยคนดูเดี๋ยวมันยิงไอ้ตัวนี้แล้ว อันนี้ผมเริ่มตามใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลบนะ ลบไปยี่สิบแต้มเลย อ่ะตอนนี้ก็เข้าเกมแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเวลานะ เอาตะกี้โดนหัว เราเป้าหมายไม่เท่ากันนะ เออโดนหัวอีกแล้ว อืม นี่ต่อดิ จะลงวงฟ้าเหมือนเดิมนะ
เอาเลยนี่ก่อนเมื่อกี้เขามองนะเขามองไว้ตรงนี้แล้วก็เขาได้ยินนะเดี๋ยวโอต้องเขย่าก่อนนะครับขอตัว
จะไปลง จะถึงไหมเนี่ย
นะครับผมเลยจะเป็นบ้าจะตายแล้วนะครับ ปิดตาครับเพราะขี้โกงนะครับอ่าโอเคมาเราต้อง สลับนะครับ โอเค อันไหนอันนั้นนะครับอ่าเอาเลยล้วง
ลงที่คนไม่มีเอาตรงไหนอะ ไอ้ตรงนี้แหละ คนไม่ค่อยมี ไอ้ตรงนี้เก็บเหรียญแล้วทำไมมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย ได้สองร้อยเอง ผมนึกว่าได้หลายเหรียญนะ
พอมองไม่เห็นครับไม่
เอ้ยแล้วมันมายังไงวะเนี่ย แล้วมันมาผมตกใจหมดเลย ไอ้วอตั้งไม่ติดด้วย แล้วทำไมชื่อผมมันไม่มีเนี่ย
เขามองนะเขามองไว้
มันเหมือนหนึ่งสี่เลย
ขอตัวขยับแป๊บ นะครับผมเลยจะเป็นบ้าจะตายแล้วนะครับผมโดนปิดตาครับเพราะขี้โกงนะครับอ่าโอเคมาเราต้อง
เราจะลง
สลับนะครับ
ฮัสกี้ตัวนี้ไม่ยอมแยกจากเด็กเลย ก็คือพ่อคนนี้เขาพาลูก
เอาแบบนี้ก่อนเมื่อกี้เขาเขามองนะเขามองไว้ตรงนี้แล้วก็เขาได้นะเดี๋ยวโอต้องเขย่าก่อนนะครับขอตัวเขย่าแป๊บนึงนะครับผมจะเป็นบ้าจะตายแล้วนะครับผม
ลงนี่ดีกว่า ไม่น่ามี
ปิดตาครับเพราะขี้โกงนะครับอ่าโอเคมาเราต้อง
เอส เคเอสอะ
สลับนะครับ โอเค
ฮัสกี้ตัวนี้ไม่ยอมแยกจากเด็กเลย ก็คือพ่อคนนี้เขาพาลูกไปเข้านอน และหมาฮัสกี้ก็ตามมาด้วยฮัสกี้ก็นอนอยู่บนเตียงสบาย ฮัสกี้ก็นอนอยู่บนเตียงด้วยเพื่อที่จะเฝ้าเด็กคนนี้ แต่ตอนที่พ่อบอกให้ฮัสกี้ออกไปเขาก็ไม่ยอมออก
ขออนุญาตแคมป์หน่อยนะครับ ตอนนี้ผมชวนน้องน้องกายมาเล่นนะ เพราะว่าผมเล่นนะผมคนเดียวแล้วลบตักตุกตาเลยทุกคนดู โอ้โห ลบอ่ะ แล้วผมโมโหด้วยไง โถประเด็นอ่ะ อันนี้ประเด็นของมันสำคัญเลย อันเนี้ยสามพันแล้ว แล้วเนี่ยก็บวกไปสามสิบก็เป็นสามพันกว่า แล้วก็ลบไปอีกยี่สิบ ก็เหลือแค่นี้เฉยๆนะทุกคน แต่เมื่อกี้ก็ลบนะ มันมาหว่างไหนก็ไม่รู้ ผมไม่ได้เปิดเสียง นี่ไงผมปิดไอ้ลำโพงอยู่เนี่ย ปิดเสียงลำโพง น้องกายเราทุ่ง โอ้ยโดนหัว ทำไมทำไมเราเล่นไม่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 โดนหัววะ
โอ้ ไม่ได้
อันนี้ชอบไป
นายดูดิ
ทำไมวะนะ
ไอ้พวกนี้เหรอ
ทำไมดาเมจสีเหลือง ทำไมดาเมจสีขาว
สีขาว
เอ้ยตัวนี้ได้ไข่รอดแล้วเหรอ ทุกคนตัวนี้ได้ไข่รอดแล้วอ่ะมันเก่งยังวะ เอ้ยมันได้ไข่รอดแล้วอ่ะ
น้องปั๊บ น้องปั๊บ
มันได้ไข่รอดแล้วอ่ะทุกคน
อืมเว็บบอกว่ามันนั่นคือที่ใจ แล้วน้องเดียวลาและพี่เปล่า
ลงไหนน้องกาย
ตรงไหนก็ได้
โอเคลงไหนนะ
คิมิชาสาวในต่างว่าละ